ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลาย การบรรยายปาฐกถาธรรมในวันนี้ อาตมาจะได้กล่าวด้วยหัวข้อว่าธรรมะ ในฐานะ สิ่งที่ต้องการ การควบคุมคางควบคุมคอ ต้องดูกักอยู่บ้าง แต่ขอให้ท่านสนใจระลึกไปถึง การบรรยายในครั้งที่แล้วมา ซึ่งอาตมาก็ได้กล่าวมาตามลำดับว่าธรรมะในฐานะ สิ่งที่ต้องการความคงเส้นคงวา ความถูกฝาถูกตัว ความมีหัวมีหาง ทีนี้ก็มาถึงการควบคุมคาง ควบคุมคอ ควบคุมคางอย่าให้ไปงับเอาสิ่ง ที่ไม่ควร ควบคุมคอก็อย่ากลืน สิ่งที่ ไม่ควรจะกลืนลงไป ปาฐกถา ธรรมทุกครั้ง ก็ทำไป ในความ หวังว่า ศีลธรรมจะกลับมา มิฉะนั้นโลกาจะวินาศ แต่ความสำคัญเราต้องการให้ธรรมะกลับมาเพื่อความสงบสุขของมนุษย์ จึงมี การกระทำทุกอย่าง เพื่อให้ศีลธรรมกลับมา ในตอนแรกนี้อาตมาขอโอกาสพูดเรื่องศีลธรรมต้องกลับมา มิฉะนั้นโลกาจะวินาศ อย่างซ้ำๆซากๆขอท่านทั้งหลายอย่าเพ้อเบื่อ เมื่อมองเห็นประโยชน์ของความมีศีลธรรมแล้วก็เป็นการง่าย ที่จะมีกำลังใจในการประพฤติปฏิบัติ เพื่อให้ศีลธรรมกลับมา ปัญหาใหญ่ที่สุดมันมีอยู่ว่า เดี๋ยวนี้คน มีวิวัฒนาการมากกว่าสัตว์ ทางสติปัญญาทางมันสมองทางอะไรต่างๆก้าวหน้าไกลไปกว่าสัตว์ แต่มันก้าวหน้าไปในทางที่ให้เกิดปัญหาหรือเกิดความทุกข์ ชนิดที่สัตว์มันไม่มี นี่ระวังให้ดี สัตว์มันจะล่อเอาคน คนก็จะ รู้สึก น่าละอายต่อสัตว์ ขออภัยใช้คำธรรมดาสามัญว่าแมวหมากาไก่ ไม่เคยกินยาปวดหัว คนเรามียาปวดหัว กินกันเป็นตันๆทีเดียว ซึ่งสัตว์ไม่มีกินสักเม็ดหนึ่ง คนนอนไม่หลับ ต้องกินยานอนหลับ จนกลายเป็นของธรรมดาไป สัตว์มันไม่ได้กินยานอนหลับไม่รู้จัก ยานอนหลับมันก็ยังนอนหลับสบายมีอนามัยดี คนเป็นโรคประสาทซึ่งได้ยินว่า เป็นแสนแสนคนแล้ว คนเป็นโรคจิตซึ่งได้ยินว่าเป็นหมื่นหมื่นคนแล้ว แต่เราก็ไม่เคยเห็นสัตว์เป็นโรคประสาทหรือโรคจิต นี่เรา น่าละอายมัน เรามีสติปัญญาไปไกลกว่าสัตว์ทำไมเกิดปัญหาอย่างนี้ ดูอีกทางหนึ่งสัตว์ไม่มีปัญหาทางการเมืองไม่มีปัญหาสงครามไม่มีปัญหาเศรษฐกิจ ไม่มีปัญหาสังคมไม่มี ปัญหาการปกครอง ไม่มีปัญหาอนามัย ปัญหาเหล่านี้มันมาจากเรื่องปากเรื่องท้องทั้งนั้นแหละ จะต้องคุมปากคุมท้องคือคุมคางคุมคอ สัตว์ไม่มีการคดโกง ไม่มีเจ้าหน้าที่คดโกงไม่มีพลเมืองคดโกง สัตว์ไม่เบียดเบียนกัน ไม่มีคำว่าสงคราม สัตว์ไม่มีโรคอุปาทานอันหลอกหลอน ตัวเอง คือปัญหาความเจริญก้าวหน้าที่ ไม่รู้จักควบคุมกิเลส นี่แหละเป็นเหตุให้ เรา จะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งมาชดเชย การที่เราจะเดินก้าวหน้าล้ำสัตว์ไปแล้วสร้างปัญหาเหล่านี้ให้มันเกิดขึ้นมา ทั้งนี้เพื่อว่าเราจะ ไม่ต้องละอายแก่สัตว์ สัตว์ไม่มีปัญหาเรามีปัญหาอย่าง ไม่น่าจะมี หรือว่าเราจะต้องมีอะไรมาทำให้เราผิดแปลกแตกต่างจากสัตว์ ถ้าเรามีปัญหาอย่างนั้นเราก็เลวกว่าสัตว์ เมื่อเราไม่มีปัญหาอย่างนั้นเราก็ยังต้องมีอะไรผิดแปลกแตกต่างจากสัตว์ คือทำอะไรที่ เป็นประโยชน์เป็นอานิสงส์น่าชื่นอกชื่นใจ เดี๋ยวนี้เอาเป็นว่าเราจะมีธรรมะกลับมา เพื่อล้างบาปของมนุษย์ ที่มีมันสมองก้าวหน้ากว่าสัตว์แล้วก็ไปมีความทุกข์ทรมานมีปัญหามากกว่าสัตว์ มันเหมือนกับว่าพวกนักเลงเขาจะเยาะเย้ยเอาว่า ทำไมเสือกไปมีปัญญามากกว่าสัตว์แล้วกลับมีความทุกข์มากกว่าสัตว์ นี่ความจำเป็นที่ธรรมะจะต้องกลับมา เราจะ สามารถ ใช้ธรรมะ เป็นเครื่องป้องกัน ไม่ให้เกิดเป็นพิษเป็นภัยแก่เรา ในเพราะความก้าวหน้าทางสติปัญญาแต่เป็นไปในทางวัตถุ ไม่เป็นไปในทางจิตใจเสียเลยจนเกิดปัญหาอย่างน่าละอายแก่สัตว์ ถ้าธรรมะกลับมา มนุษย์ก็จะมีความสุขได้ โดยไม่ต้องมีสถานเริงรมย์ อย่างที่มีอยู่เต็มบ้านเต็มเมือง แต่เรามีความสุขได้จากการทำการงานธรรมะคือการทำหน้าที่ พอทำหน้าที่ก็รู้สึกว่าได้ประพฤติธรรมะแม้เหงื่อไหลใครย้อยอยู่เราก็มีความสุข กลายเป็นมีความสุขจากเหงื่อ ซึ่งไม่มีใครปรารถนาเลยในหมู่พวกที่ไม่มีธรรมะ ถ้ามีธรรมะจะหาความสุขได้จากเหงื่อ อบายมุขจะหายไปคือการดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนดูการเล่นเล่นการพนันคบคนชั่วเป็นมิตรเกียจคร้านทำการงานเหล่านี้จะหายไป เพราะว่ามีธรรมะกลับมา คนก็ไม่ต้องตกอบาย คือไม่ต้องร้อนใจ เหมือนกับตกนรก จะไม่ต้องโง่เง่า ในความดับทุกข์ เหมือนกับสัตว์ จะต้องไม่หิวกระหายของอร่อยอร่อยอย่างกับเปรต ต้องไม่ขี้ขลาดกลัวในสิ่งที่ไม่ควรกลัว จนได้นามว่าพวกอสุรกาย อันธพาลจะลดลงอาชญากรรมทางเพศจะลดลงเพราะคนมีศีลธรรม ไม่มีหญิงสาวเที่ยวคนเดียวดึกดึก จนเกิดอาชญากรรมเป็นประจำวันอย่างที่ปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์ อันธพาลจะลดอันธพาลนั้นคือผู้ที่ไม่ควบคุมคางไม่ควบคุมคอ มันแพ้แก่คางคือความอร่อยมันแพ้แก่คอ คือความกินไม่รู้จักอิ่ม เกิดเป็นอันธพาลเต็มเมืองขึ้นมาเป็นพวกที่บูชา ความสุข ทางเนื้อทางหนัง ธรรมะกลับมาแล้วเราปราบยาเสพติดได้ เพราะคนรู้จักควบคุมคางควบคุมคอ ไม่โง่ในเรื่องนี้จนถึงกับไปบูชายาเสพติด แต่ที่สำคัญที่สุดนั้นอาตมาเห็นว่าถ้าธรรมะกลับมาแล้ว การศึกษาของมนุษย์จะเป็นไปได้อย่างราบรื่น เดี๋ยวนี้การศึกษาติดขัดหรือการศึกษา ไม่เพียงพอยังขาดอะไรอยู่มาก ถ้าธรรมะกลับมาการศึกษาจะสมบูรณ์ คือว่าหนังสือก็รู้อาชีพก็รู้ธรรมะสำหรับความเป็นมนุษย์กันอย่างไรก็รู้ การศึกษาก็จะเป็นไปได้อย่างราบรื่น ไม่มีปัญหาทางการศึกษา ปัญหาเหล่านี้มีอยู่มากมายเช่น เด็กๆไม่รู้ว่าแม่นี่คืออะไร ไม่รู้มากกว่าที่สัตว์เดรัจฉานรู้จัก คือรู้จักดูดนมแม่ แล้วก็รักแม่เพียงแต่ว่าสัตว์เดรัจฉานมันก็ทำเป็น มันไม่ได้รักแม่โดยชีวิตจิตใจทางจิตทางวิญญาณไม่ได้รู้ว่าแม่นี่เป็นพระอรหันต์ของลูก แม่นี่เป็นพระพรหมของลูกแม่นี่เป็นอาจารย์คนแรกของลูก อย่างนี้เป็นต้น มันไม่รู้แม้กระทั่งว่าแม่นี่เหมือนกับธนาคารที่เราเบิกเงินได้เรื่อยโดยไม่ต้องฝากเงิน มีธนาคารไหนบ้าง เราเบิกเงินได้เรื่อยโดยไม่ต้องฝากเงินก็คือแม่ เด็กๆมันไม่รู้สึกพระคุณของแม่ ไม่รักแม่ แม้แต่แม่ของมันมันก็ยังไม่รักมันจะไปรักประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ได้อย่างไรค่อยลองคิดดูว่าการศึกษามันติดขัด ไม่สามารถทำให้เกิดรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ได้เพราะเหตุนี้ เราจะไม่มี เด็กวัยรุ่นในเครื่องแบบนักเรียนไล่กอดจูบกันบนรถไฟ อันมาก็เคยเห็น คนมาเล่าให้ฟังมากขึ้น นี่มันเป็นสิ่งที่น่าละอายเพราะว่าการศึกษาไม่สมบูรณ์ มันมี นักเรียนหญิง หายไปเดือนละคนจากโรงเรียนบางแห่ง เฉลี่ยแล้วเดือนละคน ไม่ใช่หายกลับไปบ้าน มันหายไปกับแฟนนักเรียนชายนี่คิดดูเถอะ นักเรียนหญิง ที่มีปมด้อยรูปร่างไม่งามเรียนไม่เก่ง ไปคบคิดกับนักเรียนชายให้ทำลาย นักเรียนหญิงที่รูปร่างสะสวยและเรียนเก่งจนวินาศไป นักเรียนหญิงมีอย่างนี้แล้ว นักเรียนชาย ไปกินเครื่องดื่มไปกินอาหารแล้วไม่ใช้เงิน จนเจ้าของร้านเขียน จดหมายถึงผู้อำนวยการว่าของนั้นไม่เสียดายแต่เสียดายคน เรามีนักเรียนที่ไม่เคารพผู้หลักผู้ใหญ่ยิ่งขึ้นทุกที อาตมารู้สึกสลดเมื่อได้ยินเรื่องนี้เพราะมันต่างกันเหลือเกินกับเมื่อสมัยที่เรายังเป็นเด็กๆโรงเรียนมีแผนกกสิกรรมเป็นรายงานพิเศษเป็นเรื่องเกียรติ ผู้หลักผู้ใหญ่นอกโรงเรียนไปตรวจโรงเรียนนั่น เห็นร่อง สวนครัวมันคด การปลูกผักก็คด ก็ทักนักเรียนเจ้าของร่องขึ้นว่านี่ทำไมมันต้องคดเล่า เด็กนักเรียนก็ตอบว่า คดก็ช่างหัวมันให้มันงามก็แล้วกัน คำพูดโอหังอย่างนี้ คิดดูเถอะมันเป็นอย่างไร สมัยอาตมาเด็กๆนี่จะมันไม่มีคำพูดชนิดนี้ได้ บางทีจะถูกตบฟันหักไปเลยถ้าพูดกับแม่ เป็นอันว่าเขา โอหังถึงขนาดนี้ และในทางจิตทางวิญญาณของเขานั้นไม่รู้จักสวยไม่รู้จักงามไม่รู้จักตรงไม่รู้จักคด อย่างนี้แล้วมันจะทำอะไรได้คอยคิดดูเถิด นี่การศึกษา จะเป็นไปได้อย่างราบรื่นถ้าศีลธรรมกลับมา ในทางด้านการเมือง ศีลธรรมกลับมาแล้วไม่มีนักเศรษฐกิจโกง ไม่มีนักการเมืองโกงไม่มีนักปกครองโกง ไม่มีเจ้าหน้าที่โกงไม่มีประชาชนโกง รัฐบาลกับประชาชนจะพูดกันรู้เรื่อง ไม่พูดสวนทางกัน ต่อสู้กัน ราวกับว่ามันเป็นคนละพวกหรือเป็นศัตรูกัน ประชาชนจะรู้จักรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ในเมื่อมีธรรมะ อยู่ในใจ ประชาธิปไตยไม่เน่า อาตมาขอยืนยันอยู่ตลอดไปว่าเราเป็นประชาธิปไตยกันได้เพียงเท่าที่มีศีลธรรมอยู่ในจิตใจเท่านั้น เราเป็นมากกว่านั้นไม่ได้ ถ้าเราไม่มีศีลธรรมแล้วประชาธิปไตยนั่นก็เน่า เน่าตั้งแต่เริ่มเลือกผู้แทนไปทีเดียว แล้วก็ไปเน่าอยู่ใน หมู่ นักการเมืองหรือผู้แทนที่เลือกขึ้นไป ทำอย่างไรก็เต็มใบไม่ได้ แม้ประชาธิปไตยเต็มใบมันก็ใบเน่า มันก็สร้างปัญหาไม่รู้จักสิ้นจักสุด นี่แหละคือประโยชน์ของการที่ศีลธรรมจะต้องกลับมา ต้องกลับมาแน่ๆศีลธรรมไม่กลับมาโลกาวินาศ ที่นี่ก็จะได้พูดต่อไปถึงเรื่องการระวังคางระวังคอ ศีลธรรมจะกลับมา ก็โดยเราประพฤติ ตรง หรือถูกต้องต่อสิ่งที่ศีลธรรม ต้องการ อย่างเคยพูดมาว่า ต้องการความคงเส้นคงวาต้องการความถูกฝาถูกตัวต้องการความมีหัวมีหาง เดี๋ยวนี้จะพูดถึงการควบคุมคางควบคุมคอ ระมัดระวังให้ดีระวังคางระวังคอ ความหมายคำคำนี้ก็คือว่าระวังคาง อย่าไปงับเอาสิ่งที่ไม่ควรงับมาเข้าปาก ระวังคอก็คืออย่ากลืนสิ่งที่ไม่ควรจะกลืน ลงไปในคอ นี่อาการนี้ เป็นสิ่งที่ มีความสำคัญมาก ระวังคางระวังคอให้ดี ดูไปอีกทีหนึ่ง บางทีการระวังคางระวังคอ ก็รวมอยู่ในบุคคลคนเดียวกัน บางทีมันก็แยกกันอยู่ ระวังคางอยู่ทางหน้าบ้าน แต่ไม่ระวังคออยู่ทางหลังบ้าน หรือกลับกันก็ได้ อย่างที่พูดกันเกลอไปหมดว่าข้าวหน้าบ้านข้าวหลังบ้านข้าวที่ออฟฟิศ ทำงานหรือมาข้าวทางหลังบ้านที่บ้านเรือนที่อยู่ นี่มันก็ต้องระวังกันให้ดีๆบางทีมันแยกกันอยู่คนละคน แล้วมันควบคุมยาก คอยนึกถึงคำว่าคางระวังคางก็คือระวังปาก ไอ้คางนี่มันเพื่อความอร่อย อร่อยแล้วก็ทำให้บ้าแล้วก็บ้ากิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือบ้ากาม ระวังคางระวังคอ ให้มันมีความหมายทั่วไปหมด ไม่ใช่เพียงแต่กินทางปากอย่างเดียวกินทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางผิวกายมันก็ยังได้ คอหมายความว่ากลืนลงไปให้อิ่มสำหรับใจหลงสำหรับใจบ้าหลัง บ้าหาไม่รู้จักพอ ทั้งในเรื่องกินเรื่องกามและเรื่องเกียรติมันไม่รู้จักพอ แล้วอะไรมันจะเกิดขึ้น เราเป็นมนุษย์ได้เพราะมีมนุษยธรรมคือธรรมะสำหรับมนุษย์ ในที่นี้ก็หมายถึงการควบคุมคางควบคุมคอ มิฉะนั้นจะกลายเป็นงูเหลือมไม่ใช่มนุษย์ ทีนี้ก็จะดูกันถึงวิธีปฏิบัติ เดี๋ยวนี้มันมีอะไรมากเหลือเกินที่จะมายั่วให้ล้มเหลวในการปฏิบัติ ในยุควัตถุก้าวหน้ามีของยั่วมากเหลือเกินจนระวังกันไม่ไหว มันพร่ำกันอยู่แต่การอยู่ดีกินดีตามอำนาจของกิเลส ไม่มีการกินดีอยู่ดีตามทางของพระธรรม มันไม่ง่ายเหมือนกับว่าถ้าน้ำตาลมันขาดตลาดมันไม่มีแล้วคนเบาหวานคนโรคเบาหวานก็สบายไม่ต้องระมัดระวังอะไรเพราะน้ำตาลมันไม่มี แต่เดี๋ยวนี้น้ำตาลมันมากเกินไปมันยากที่จะระวัง ในโลกเนี่ยมันเจริญด้วยเหยื่อของกิเลส นั้นขอให้สนใจตั้งหน้าตั้งตาต่อสู้ปฏิบัติอันตรายของมนุษย์ ชาวนาหรือกรรมกรทั้งหลายเลิกล้างอบายมุขกันเสียเถิด มีศีลธรรมแล้วก็จะช่วยมีความสุขด้วยเหงื่อในการหลั่งเหงื่อ ไม่ต้องไปหาอบายมุขซึ่งเป็นความสุขหลอกความสุขเผาลน พวกเทวบุตรมารทั้งหลาย หยุดเป็นตัวอย่าง แห่งการกินเกินอยู่เกินกันเสียทีเถิด พวกเทวบุตรมารนี่ตามตัวหนังสือก็ว่ามันอยู่ในสวรรค์แล้วมาหลอกคน ทำอันตรายคน อาตมามันอยู่ที่นี่คือคนที่ร่ำรวยเกินสบายเกินไม่รู้จักเหงื่อ แล้วกินให้ดูอยู่ให้ดูหลงไหลเพลิดเพลินให้ดู ก็เป็นตัวอย่างจูงใจให้คนจนต้องการอย่างนั้นบ้าง จนเกิดคนอันธพาลต้องการอย่างนั้นโดยวิธีอันธพาลคือจี้ปล้น เพื่อจะเอามากินอยู่อย่างพวกเทวบุตรเหล่านั้น ถ้าว่าพวกเทวบุตรมารทั้งหลายเหล่านี้หยุดแสดงตัวอย่างหยุดแสดงอาการชนิดนั้นมายั่วใจ วัยรุ่นหรืออันธพาลแล้วศีลธรรมมันก็จะดีขึ้น จะกินอาหารมื้อละพันมื้อละแสน ก็ไปหลบไปกินที่อื่นเถอะ อย่าให้คนจนเขาเห็นเลย นี่เทวบุตรมารทั้งหลายเหล่านี้จะได้บุญได้กุศลอันใหญ่หลวง คือปิดกั้นให้การกินอยู่อย่าง เกินนั่นเสีย นี่เป็นการทำสงเคราะห์ทำสังคมสงเคราะห์อย่างบริสุทธิ์อย่างแท้จริงไม่ต้องเสียสักสตางค์หนึ่งก็สงเคราะห์มนุษย์ให้ดีขึ้นได้ในทางจิตทางวิญญาณ ขออ้อนวอนเทวบุตรมารทั้งหลายช่วยทำหน้าที่อย่างนี้ ถ้าว่าพูดถึงทางธรรมะ ก็มีพระบาลีว่า นาคาสเหตุปิกริยปาปัง อย่าทำบาปเพราะเหตุแห่งการกิน นี่พูดสำหรับทุกคนเลยไม่ว่าใคร อย่าได้ทำบาปอย่าให้บาปเกิดขึ้นเพราะเหตุแห่งการกิน ถ้าเราระวังคางระวังคอมันก็ไม่มีบาปเกิดขึ้นเพราะเหตุแห่งการกิน แต่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้สำหรับภิกษุว่าอย่ากลืนกินก้อนเหล็กแดงลุกโชนเข้าไปเลย นี่สำหรับภิกษุทั้งหลาย นั่นคืออาหารที่ได้มาโดยไม่ถูกไม่ควรแก่ความเป็นสมณะอย่ากินเลย เรื่องกินนี่มันเป็นของใหญ่ ใหญ่เอามากๆการลักลอบหนีภาษีจากทางใต้เป็นดูเป็นของกินทั้งนั้น ที่ขนกันเอามานั่นเป็นของกินเป็นส่วนใหญ่มาแวะที่สวนโมก ก็ยังเห็นว่ามันเป็นของกินที่หอบกันมาอย่างไม่น่าเชื่อ ของหนีภาษีนี่เป็นของกินเป็นส่วนใหญ่นี่เรื่องกินมันไม่ใช่เรื่องเล็กอย่างนี้ ทีนี้มาพูดถึงอานิสงส์กันบ้างว่าถ้าเราควบคุมคางควบคุมคอได้แล้ว เราก็จะชนะอันตรายชนะภัยอันใหญ่หลวงที่เกิดมาจากความก้าวหน้าทางวัตถุ โลกก้าวหน้าทางวัตถุ แต่ทั้งหมดนั้นเพื่อประโยชน์แก่ความสุขสนุกสนานอร่อยอร่อยทางเนื้อทางหนัง ควบคุมไม่อยู่ก็เกิดเป็นพิษเป็นภัยเกิดอันธพาล ควบคุมไม่ไหวแม้ในหมู่ข้าราชการ ก็ต้องมีกิจการปปป.อะไรที่เขาเรียกกันนั้นเกิดขึ้น ถ้าเรามีศีลธรรมกลับมาควบคุม คอ ควบคุมคางควบคุมคอได้แล้ว เราเลิกกิจการปปป.ได้หมดไม่ต้องมี ถ้าเราควบคุมคางควบคุมคอไม่ได้ ให้ตั้งคณะปปป.อีก100คณะก็ไม่อาจจะควบคุมได้อาตมาเห็นว่าอย่างนี้ ถ้ามีธรรมะได้ควบคุมคางควบคุมคอได้อุดมคติสูงสุด ของพระเจ้าอาโศก ก็จะเป็นของธรรมดาคือมีได้ พระเจ้าอโศกตรัสว่าประชาชนทุกคนเป็นลูกของฉันเขาอยู่ที่นี่ต้องมีความสุขตายแล้วทุกคนต้องไปสวรรค์ อุดมคติอันนี้จะมีได้ในเมื่อทุกคนมาควบคุมคางควบคุมคอ แล้วจะยังไปได้ไกลกว่านั้นคือว่าเราจะมีนิพพานกันที่นี่และเดี๋ยวนี้ก็ได้ ถ้าทุกคนมาควบคุมคางควบคุมคอ ไม่ให้กิเลสเกิดขึ้น กิเลสก็ว่างระยะที่ว่างนี่เราเรียกว่าเป็นนิพพานน้อยๆเป็นนิพพานชั่วคราว แต่นิพพานน้อยๆนิพพานชั่วคราวนี่แหละที่ทำให้คนไม่ต้องเป็นโรคประสาทไม่ต้องเป็นโรคจิต หรือไม่เลวกับสัตว์เดรัจฉานก็แล้วกัน กิเลสไม่เกิดขึ้นรบกวนก็มีนิพพานเมื่อนั้น เราจะไม่มีอะไร ที่ต้องละอายแก่สัตว์ นี่แหละเป็นอานิสงส์อย่างยิ่งเดี๋ยวนี้เรากำลังอยู่ในสภาพที่ต้องละอายแก่สัตว์ ปวดหัว นอนไม่หลับ จนต้องมียาปวดหัวยาให้นอนหลับเนี่ยกินกันเป็นตันๆทีเดียว สำหรับคนทั้งโลก นี่มันน่าละอายแก่สัตว์ และยังเป็นโรคประสาทเป็นโรคจิต ซึ่ง ทางแพทย์เขายืนยันว่ามันจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว มันจะไม่เพิ่มขึ้นอย่างช้าๆเหมือนที่แล้วมา นี่ เราจะมีอะไรมาป้องกัน วิกฤตการณ์อันนี้มันก็มีแต่ธรรมะ ที่เกิดมาจากการ ควบคุมคางควบคุมคอ เราเป็นมนุษย์ที่ถูกต้องมีมนุษยธรรม เอากันแต่เพียงว่าเราทุกคนเป็นมนุษย์นี่มีความสุข ไม่มีความทุกข์ เพราะกิเลสภายในรบกวน แล้วการเป็นอยู่ของเราเป็นประโยชน์แก่คนรอบด้านและทุกคน สรุปสั้นๆอีกทีหนึ่งว่ามีความสุข แล้วก็เป็นประโยชน์รอบด้านแก่คนทุกคน เท่านี้ก็พอแล้วสำหรับความเป็นมนุษย์มันสูงสุดได้เพียงเท่านี้ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ เรามีความสุข แล้วเป็นประโยชน์แก่คนทุกคนโดยรอบด้าน ขอให้ท่านทั้งหลายทุกคน มองดูโดยลำดับแยกอย่างกัน เป็นอย่างๆว่าธรรมะจะกลับมาได้โดยวิธีใด เราจะทำโดยวิธีนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้พูดกันถึงเรื่อง ควบคุมคางควบคุมคอ อย่าให้อะไรที่ไม่ควร จะกินเข้าไปในปาก อย่าให้อะไรที่ไม่ควรจะกลืนนั่นกลืนล่วงลงไปในลำคอ แล้วก็มันจะ ควบคุมกิเลสได้เราก็จะมีความเป็นมนุษย์ที่ไม่เห็นแก่ตัว เราก็จะรักผู้อื่น เราก็รักประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ได้เพราะความไม่เห็นแก่ตัว คือความไม่เห็นแก่ความอร่อยอร่อยทางเนื้อทางหนัง นั่นเอง ขอวิงวอนให้ท่านทั้งหลายได้พิจารณาเรื่องนี้ให้เราได้ควบคุมความก้าวหน้าทางวัตถุ ความก้าวหน้าทางวัตถุมากขึ้นเท่าไรมันต้องการสิ่งควบคุมมากขึ้นเท่านั้น คือธรรมะนั่นเอง เดี๋ยวนี้สิ่งควบคุมมันไม่พอความก้าวหน้ามันเตลิดไปมันก็เกิดเป็นพิษเป็นภัยขึ้นมาในโลก จนต้องละอายแก่สัตว์เดรัจฉาน ดังที่ว่ามาแล้ว ขอวิงวอนว่าเราจงช่วยกันกระทำอย่าให้ต้องละอายแก่สัตว์เดรัจฉานอีกต่อไปเลย ขอให้ธรรมะกลับมาธรรมะคุ้มครองเราอยู่อย่างมีความสุขและเป็นประโยชน์แก่กันและกันโดยรอบด้านเถิดก็จะไม่เสียที่ที่ได้เกิด มาเป็นมนุษย์และพบพระพุทธศาสนา เป็นความได้ที่ดีสำหรับความเป็นมนุษย์ที่ดี ไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่านี้แล้ว เป็นอยู่โดยลักษณะอย่างนี้อยู่ทุกทิพาราตรีกาลเทิน อาตมาขอยุติการบรรยายในวันนี้ ไว้แต่เพียงเท่านี้